สวัสดีค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่รอปากกา Lamy นะคะ ก็สำหรับรอบนี้นะคะสต็อกเข้าใหม่นะคะก็มาแล้วนะคะ ก็รอบนี้นะคะรุ่นที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปากกา Lamy รุ่น All-Star นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Lx นะคะ ก็เป็นโมเดล สอง โมเดลที่ค่อนข้างขายดีมากๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่นิยมกันนะคะ ก็จะเป็นตัว Rollerball นะคะของ All-Star นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายสีรวมถึงสี Limited ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่า Fountain pen นะคะ ก็มีนะคะสีอ่าแล้วก็ในส่วนของลูกลื่นนะคะ ก็ตัวนี้เป็นเฉพาะโซนสต็อกที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหาตัวสี Limited ไว้นะคะ ตัวสี Limited ของปีนี้นะคะ ก็จะมีสี Azure แล้วก็สี Cosmic นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสี Tourmaline นะคะ เป็นตัวสี Limited นะคะของปีก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ อ่าถ้าเกิดเป็นในพวกสี Limited นะคะ เราก็จะมีพวก Optional นะคะ ที่เป็นพวกถุงอ่ารวมถึงกล่องนะคะ เดี๋ยวเราดูอ่าพวกกล่องอ่านะคะ มันก็จะเป็นตัวกล่องสีที่เข้ากันกับตัวด้ามเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันนะคะสำหรับตัวลูกค้าที่จะนำไปเป็นของฝากนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งเอ่อ optional เพิ่มนะคะ พวกถุงนะคะใส่ได้นะคะ รวมถึงกระดาษห่อแล้วก็โบนะคะ ก็อ่าแล้วก็ในส่วนของการทำแบบชื่อนะคะ เราทำให้นะคะสำหรับการแบบชื่อไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายนะคะ ก็รวมในด้ามเลยอ่าอย่างตัวนี้จะเป็นตัวสี Limited นะคะ ก็สี Limited ของปีนี้อ่าดูสิก็จะเป็นตัวสีอ่าตัวนี้จะเป็นสี Cosmic นะคะ ก็จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวสี Azure นะคะ ก็จะมากล่องแบบนี้นะคะ แพ็กเกจของเขา อันนี้ก็คือลูกค้าจะใช้กล่อง Limited หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ บางท่านแบบเอาไปใช้เองนะคะ ก็ไม่อยากเพิ่มในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ครบชุดไปเป็นของขวัญนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวกล่อง Limited ถุง Limited ได้นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับสีอื่นๆนะคะ อย่างตัวนี้อ่าเป็นตัว Limited ปีก่อนก็จะไม่มีกล่องสีของเขานะคะ จะมาเป็นตัวกล่อง Standard นะคะ ก็จะมีสีด้ามสีดำนะคะ สีดำนี่จะขายดีมากเนาะแล้วก็มีตัวสี Tourmaline นะคะ แล้วก็ตัวฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีสี อ่า Black Purple นะคะ สี Graphite นะคะ แล้วก็ในส่วนของสี Oceanblue นะคะ สำหรับตัว Fountain Pen ตัวนี้มีสี Bluegreen ด้วยนะคะ พวกสีพวกตัว Bluegreen Tourmaline นะคะ ก็ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยมีเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ มันเพราะมันเป็นสีของปีก่อน แต่ว่ามันเป็นสี Limited ก็คนก็ค่อนข้างนิยมนะคะ เดี๋ยวจะโชว์นิดนึงว่ากล่องปกตินะคะจะมาเป็นแบบไหนอ่าถ้าเกิดไม่ใช่พวกรุ่น Limited นะคะ กล่องเขาจะเป็นตัวกล่องไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวทั้งตัวสินค้าแล้วก็ตัวกล่องนะคะ ผลิตที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู ด้านในก็สวย อ่า ใบนี้ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ อ่า ค่ะ ก็คือตัว อ่า ตัวนี้จะเป็นมาแบบนี้นะคะ ด้านใน แล้วก็ทุกชิ้นนะคะ ก็มีใบรับประกันนะคะ ก็จะเป็นตัวประกันผู้แทนจำหน่ายในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นประกันร้านนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะให้มาเป็นชุดแบบนี้ นะคะ อย่างพวกนี้นะคะ ก็จะ รวมแล้วนะคะ รวมทำชื่อนะคะ เราก็รวมกล่องแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ส่วนพวก option พวกถุงกระดาษห่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แจ้งแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ คราวนี้ในส่วนสีถัดไปนะคะ เป็นตัวรุ่น มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Lx นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ตัว Lx ก็จะมีอยู่ ห้า สี มีสี Limited หนึ่ง สี อ่า ตัวนี้เป็นสี Limited นะคะ ก็วันนี้เอาตัวอย่างเข้ามาให้ดูบางส่วน เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูเลยเนาะ อ่า อย่างตัวนี้นะคะ ก็ตัวสินค้าจากร้านเรานะคะ ก็เป็นสินค้าแท้นะคะ ทุกชิ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวสี Limited อ่า เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึง อ่า สี Limited นะคะ ก็จะเป็น สีตัวนี้เขาชื่อว่าสี Marron นะคะ สีเป็นสีออกน้ำตาล อ่า สวยมากๆนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปนะคะ มันก็จะแบบเป็นสีออกตัดขาวๆ รุ่น Lx นะคะ ต่างจากรุ่นตัวของตัว Al-Star นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดลองสังเกตเนาะ เดี๋ยวให้ดู อย่างอันนี้เป็น Limited ก็ใช่นะคะ คือหลักๆเลยนะคะ ตัวสีของแหนบนะคะ จะแตกต่างกัน Al-Star ส่วนใหญ่ทุกรุ่น ทุกสีนะคะ จะมาเป็นสีแหนบสีเงินแบบนี้นะคะ สำหรับ Lx นะคะ ก็คือเขาจะมาเป็นสีเดียวกันกับด้ามอย่างนี้เลย แล้วก็ได้กล่องแบบนี้มานะคะ ก็คือกล่องสามารถที่จะพกพาได้เนาะ ตัวนี้เป็นตัวสี Marron นะคะ อ่า สวยงามนะคะ ก็คนถามหา Lx ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ลองสังเกตดู ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น Al-Star นะคะ รอยปั๊มของเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น Lx นะคะ ก็คือรอยจะเป็นรอยแบบฉลุลายแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะนั่นกว่า อีกจุดหนึ่งก็คืออวัสดุในส่วนของตัวฝาปอกเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเป็นตัว Al-Star จะเป็นพลาสติกนะคะ สีดำแบบนี้ Lx จะเป็นตัวโลหะสีเดียวกับตัวด้ามเลย เห็นไหมคะ ตัวพลาสติก นี่อันนี้คือจุดหลักๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปั๊ม อ่า Made in เยอรมันทั้งหมดนะคะ ทั้งทุกรุ่นอ่าของเขา นะคะ จะมีคำว่าเยอรมัน อ่าก็จุดหลักๆว่าบางคนถามว่า เอ๊ะ ทรงเดียวกันเลยทำไม Lx ราคาสูงกว่านะคะ ก็จะมีพวก optional เพิ่มอย่างตัวฟังก์ชันตรงนี้นะคะที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ใช้เป็นหมึกแบบเดียวกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่างว่า ห้า สีมีสีอะไรนะคะ ก็ตัวนี้เป็นสีมารอน สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสี ทองนะคะอ่า แล้วก็มีสี pink gold สีนี้คนตามหาเยอะเลยนะคะ ก็ช่วงก่อนก็ไม่มีของเข้ามาเลย รอบนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ สี pink gold นะคะ สำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะอ่าสองสีนี้นะคะ สองสีเนี้ยมันจะเป็นสี รูเทเนียมกับ ตัวสีออก เดี๋ยวกิ๊จะแกะสีให้ดูนิดนึงนะคะ คือสองสีนี้มันจะดูคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่พาราเดียมเนี่ย ตัวนี้เป็นพาราเดียมนะคะ พาราเดียมเขาจะออกเป็นสีเงินเงินนิดนึงนะคะ ส่วนรูทาเนียมเนี่ยมันจะเป็นสีออกเทาๆแบบนี้นะคะ พอมองเห็นไหมอ่า อย่างนี้นะคะ อันนี้มันจะมีเขียนเลยเห็นไหมคะว่ารูทาเนียม อ่า อาร์ ยู นะคะ ก็รหัสสีนี้คือ สามห้าเจ็ด สำหรับตัวนี้ จะเป็นพาราเดียมเนาะ อ่า สามห้าแปด อ่า สีมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เวลาบางทีเราดูจากรูปนะคะ มันอาจจะสีไกลกันไปนิดนึงเนาะ ค่ะ ก็สำหรับ อ่า สต็อกวันนี้นะคะ ก็ จะมีสีตามนี้เนาะสำหรับใครที่ตามหาสีไหนอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ก็จะมีสต็อกเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ